ดังนั้นเด็กที่ใช้บุหรี่ทางไฟฟ้าจะมีโทษทั้งโดยตรงที่เขาสูดเข้าไป และก็โทษทางอ้อม ซึ่งก็เห็นแล้ว เด็กคนหนึ่งเมื่อวานมาปรึกษาว่าหนูไอเรื้อรัง ถามว่าหนูไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าไหมเขาบอกไม่ แต่เพื่อนข้างๆของเขาสูบบุหรี่นี่คือ second hand smoker และก็จะเป็นพิษภัยต่อคนอื่นๆด้วย ดังนั้นการเจ็บป่วยที่รุนแรงนี้จึงเป็นภาระหนักอึ้งของหมอ หมอไม่ได้ท้อนะในการที่จะดูแลคนป่วย แต่ทนไม่ได้ที่จะเห็นเด็กป่วย จากสิ่งที่เราสามารถที่จะ prevent และสิ่งที่เรารู้ล่วงหน้าแล้วว่ามีอันตรายทำไมเราจะยังให้สิ่งที่เป็นอันตรายนั้น มาเจือปนและมาทำลายเยาวชนผู้เป็นกำลังหลักของชาติในอนาคต ดังนั้นแนวทางที่ถูกต้องก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดการป่วย เราไม่ดีใจที่เรารักษาเด็กคนหนึ่งรอดชีวิตจาก ไอ ซี ยู และคนก็ปรบมือให้หมอและก็ทีมแพทย์พยาบาลว่าเก่ง สามารถที่จะดึงชีวิตน้องกลับมาได้ แต่เราไม่อยากเห็นเด็กที่ป่วย สิ่งที่เราป้องกันได้เราต้องไม่ให้เด็กป่วย ด้วยการไม่ให้มีบุหรี่ไฟฟ้าเกลื่อนเมือง โดยยังต้องคงกฎหมายของการห้ามนำเข้าการผลิตและการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ขอฝากสุดท้ายก็คือว่าเด็กคือต้นทุนที่ดีที่สุดของชาติ หลายประเทศที่เขาเป็นประเทศที่พัฒนาก้าวไกล แม้กระทั่งสิงคโปร์ นายกรัฐมนตรีเขาก็บอกออกมาว่าเด็กคือทรัพยากรที่ดีที่สุดของเขา เราก็เช่นเดียวกัน ทรัพยากรที่ดีที่สุดของชาติของเราก็คือเด็กและเยาวชน ดังนั้นเราจะไม่สามารถสร้างกำไรอะไรในชาติได้เลย ถ้าเราไม่รักษาต้นทุนที่ดีที่สุดของประเทศของเรา นั่นก็คือเด็กและเยาวชน ในฐานะหมอเด็กขอปกป้องเด็กและเยาวชนให้ห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้า ขอบคุณครับ